อ่ะสองอ่ะสามสองหนึ่งอ่ะสามสอง
Everybody look at me, yo, come on.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์หาทำต่ออิงเอาไม่เอก
เที่ยวบินที่ ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
และดิฉันรัน
ยินดีให้ความบันเทิงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ เดี๋ยว ดีทำไม
<laughs> อ้าวใครเริ่มก่อนแค่คุณพี่แค่
อ่าก็เนื่องจากเราไปกินข้าวกันเรียบร้อยนะคะ
ใช่แล้วฮะ
ก็ energy ก็จะสูงขึ้นแต่ทางนี้ก็กำลังกินอยู่ วันนี้เรามากับ M V ของ
เอ บี ซี
AB6IX นะคะเป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งออกวันนี้ตอนที่เราอัด
เพลงใหม่เลยนะฮะ ใช่เลย
<laughs> ตอนที่เราอัดแต่ตอนลงคลิปไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนก็คือชื่อเพลง
นั่นนะสิ Stay on
Stay Young ภาษาเกาหลีอ่านว่าบุยชีชักเหรอแปลว่าอะไรวะ
ก็นี่ไง Stay Young โอเค
ก็ตื่นเต้นระดับหนึ่ง คือเราก็ไล่ดู list นะว่าแบบเออช่วงนี้มีวงไหน comeback บ้าง พอเห็น AB6IX เข้ามาก็
เอ
เอ้ย
้ย
ขอสักนิดนึงละกันเนาะ
ใช่ คือเราชอบจันอึงแหละ
อืม นี่ก็คือตามดู AB6IX มาตั้งแต่ตอนหนู Produce Season สองอะอาจจะแบบเออไม่ได้แบบว่าตามดูมาก แต่ว่าก็เราก็พอ familiar กับน้องๆ
ใช่แล้ว
ทั้งสี่คนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูไปกินไปนะคะ ขอบอกไว้ก่อน
ใช่แล้ว
เพราะว่าเรายังกินข้าวไม่เสร็จอย่างที่เห็นนะคะ ชุดนี้
เราไปทำงานกันมานะฮะ
ไปทำงานมาค่ะก็ปกติอ่ะพี่ทำงานบนเครื่องไม่ใช่หรอ
แล้วเราเปลี่ยนมาทำออฟฟิศบ้าง
อ่าก็ช่วงนี้นะคะ เราก็จะ
ช่วยเหลือผู้โดยสารนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เนาะ เราก็เลยเปิดศูนย์ Refund Center นะคะ เพื่อที่ช่วยเหลือผู้โดยสาร
โดยให้ลูกเรือนักบินเนี่ยแหละไปรับสาย
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าคุณโทรมาก็อาจจะเจอเราสองคนก็ได้
ใช่แล้ว
นะคะ เพื่อไม่การเป็นเสียเวลานะคะ เพราะว่าก็เวิร์นเวอร์กันมานานนะคะ เมาส์มอยเยอะแยะหายสารไปหมด ไปดูกันค่ะ เฮ้ยชอบฉากแบบนี้จังเลยอ่ะ
มันให้วัดอเมริกันอะแต่ร้านตะแกะอืม
แต่ก็น่าจะถ่ายที่เกาหลีป่ะ
ค่ะ
ฉากฉากตรงนี้ทำไมมันคุ้นๆจังเลยอ่ะ เหมือนเคยเห็นในละครหรืออะไรป่ะ
หลาย M V แล้วเด้
อ๋อเหรออืม
เฮ้ยน้องเที่ยว
พี่จินหล่อจัง
ใช่
โอ้อุ๊ยเดวีใส่แว่นน่ะ น่ารักอ่ะ โอ้
โอ้ย
อุ๊ยหล่ออ่ะตรงยอนหล่อจังอ่ะ
ดงยอหรอ
โอ้ ฉันชอบเวลาดงยอนยิ้มอ่ะ
따라가지 않고 낯선 곳에 떨어진대도 그곳에서 꽃이 피는 노래 부를 거야. We just
อืม
우리 모두 낯선 길을 가.
길을 걷는 사람들은 먼지처럼 바쁘게 움직이죠. 겉으론 웃고들 있지만 사실은 두려운 거야.
멈추지 않은 건 때묻지 않은 마음에 상처 하나 주는 건 대수롭게 생각지 않지. 그 걱정에 다리 못 뻗지.
We are the same. 그것이 내게 할 수 있었던 최선의 방법. 적어도 소신을 지키며 살겠다 굳은 집념. 멋대로 바꾸려 하지마. 여태껏 내게 닦아온 길 매일 같은 시간에 살고 있게.
Stay young. 우린 부서질 거야. It will be just fine. 겁내지는 마. Oh no. Stay up. 잠든 꿈을 찾아 이 밤을 깨워. Fly up.
เนี่ยชอบท่อนเนี้ยที่เป็นบีทขึ้นมา
จริง เนี่ยดนตรีช่วงเนี้ยเนาะ
ใช่
ดงยอนดีจัง
ตรงยอนยิ้มแล้วแบบ
축제가 다시 끝나고 너와 나 어디쯤일까.
โอ้
작은 발자국을 남기고
ชอบเสียงน้องดาวิน
다시
ใช่
우리 만난 아침밤으로.
โอ้
โอ้
เป็นกิมมิกนิดนึงเนาะที่แบบ
ใช
เนี่ย่
미안한 것처럼 우린 잘할 거야.
อุ้ยเจ๋งมากอะตอนที่หมุนแล้วแบบเสื้อแบบ
เนาะ
우리 모두 낯선
อืม
บอกว่าฟังเพลงเนี้ยเรารู้สึกแบบอยากซื้อเพลงนี้มาฟัง <laughs> อยากซื้อเพลงนี้มาฟังอีกอะคือ
เออ ใช่ไหมชอบตรง beat ตรงนั้นที่หนูบอกอะ
ใช่
ให้เดาความหมายเพลงเล่นๆ อันนี้บอกก่อนนะว่าไม่มีความรู้ด้านภาษาเกาหลีแล้วก็ยังไม่ได้ดูความหมายเพลงแต่อย่างใดแต่เรารู้สึกว่าตอนแรกเพลงมันเหมือนจะเศร้าๆเหมือน
ขอ ขอโทษคือความจริงอะมันมีซับอังกฤษอะแต่เราอะดันเปิดซับเกาหลี
ใช่กำลังจะแย้งตรงนี้แหละเจ้อะต่อเพลงมันเหมือนออกเศร้าๆในช่วงแรกใช่ไหมอ่ะเดาอาจจะพูดถึงการจากลาหรือ something ที่มันเออออกไปแนวทางเศร้า แต่พอมาเป็น beat ตรงนั้นเหมือน Fly up เท่านั้นก็เริ่มสดใสก็เลยคิดว่าน่าจะเข้ากับเพลง Stay Young ก็คือไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงอ่ะเออเราก็จะ Stay Young นี่แค่เดาความหมายเฉยๆนะ ถูกผิดยังไงก็บอกกันได้นะฮะ
โอ้ คือคิดเหมือนกันเลย เพราะว่าเหมือน beat ตอนเริ่มต้นอะ
มันดูเหมือนจะเป็นเพลงช้าดูเหมือนจะออกเศร้า
มันจะดูแบบเออเหมือนช้าเหมือนเศร้าเราก็ไม่แน่ใจว่าว่าอาจจะด้วยภาพที่แบบอูจินขึ้นมาแล้วหน้าแบบดูเหมือนเศร้าเหมือนอะไรเงี้ย
ๆใช่
แต่ตอนที่เป็นท่อนฮุกขึ้นมาพอแบบ fly up ก็เหมือนบินขึ้นอะ
Fly up ใช
เราก็รู้สึกเหมือนแบบกลายเป็นว่า
่ Feel like fly up ไปกับเขาอะ
เออเหมือนสดใสไป นี่ชอบโทนของ M V มากเลยอะ
ใช่เหมือนกัน
มันเป็นความรู้สึกนะ รู้สึกเหมือนผลัดเปลี่ยนฤดูอะ
เออใช่
มันเป็นจุดนั้นอะ
ใช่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 
จุดที่กำลังผลัดเปลี่ยนฤดูอะซึ่งถ้าเทียบแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเหมือนการที่คนเราอะพอช่วงเติบโตมันจะมีนะจุดจุดหนึ่งอะเหมือนเป็นวัยที่แบบ
จุดเปลี่ยนของชีวิตปะ
เออจุดเปลี่ยนของชีวิตอะเราเลยคิดว่าเขาเอาแบบโทน
ใช่ใช่
M V มาเล่นกับตรงนี้หรือเปล่าที่แบบจุดเปลี่ยนชีวิตก็คือเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนฤดูอะ
เปลี่ยนฤดูใช่ใช
อืม
่
อาจจะหมายถึงแบบอ่ะเรื่องความทรงจำที่ผ่านๆมา แม้ว่าฤดูกาลมันจะเปลี่ยนไปเงี้ย
แต่ความทรงจำก็ยังคงอยู่
ความทรงจำจะยังอยู่ก็เหมือนน่าจะเหมือนคำว่าแบบ stay young อะ
ใช่
คือเราใช้ชีวิตเราผ่านผ่านมาในช่วงชีวิตช่วงหนึ่งไปสู่อีกช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะมีจุดเปลี่ยนผ่านที่เราอาจจะแบบสมมติจากเด็กอะแล้วเป็นผู้ใหญ่ หรือจากวัยรุ่นที่แบบขึ้นมาเป็นแบบผู้ใหญ่เต็มตัว
ใช่
ในจุดที่ช่วงเปลี่ยนผ่านมันจะรู้สึกว่าเออเศร้าหรือแบบบางคนแบบ
เศร้า ใช่
ฉันไม่อยากโตอะไรประมาณเนี้ย แต่สุดท้ายแล้วพอเราเติบโตขึ้นมา สิ่งที่ยังเป็นเด็กอามาจะไม่ได้หายไปจากเรา
ใช่
นั่นไม่ได้แปลว่าเราไม่โต แต่มันเป็นความทรงจำอย่างหนึ่งอะ ที่มันอยู่กับเรา
เอามงลง <laughs> เออใช่ใช่ รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแต่เราแค่แบบไม่รู้จะอธิบายออกมายังไงกับเจน่าพูดแทนใจเราไปหมดแล้วนะคะทุกคน
อืม เพราะว่าฉันอาจจะผ่านชีวิตมาพอสมควรอะไรอย่างงี้วะ
อย่าตอกย้ำตัวเองสิ
นั่นแหละ อันนี้นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกจาก เอ่อ จากเอตัว M V แล้วก็เพลงเนาะ
ใช่ก็ถ้ามีวิเคราะห์อะไรสามารถไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ
อืม พอพูดมาอย่างเงี้ยแล้วเพลงมันสื่อมาอย่างเงี้ย มันทำให้เราอยากไปซื้อเพลงมา
ยิ่งอยากซื้อเลยใช่ไหม
มาฟังเพิ่มอ่ะเออ มันแบบให้ energy positive อาจจะไม่ได้แบบว่า upbeat อะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบเหมือน
มัน healing อะ
มัน heal อ่ะ เออ มันไม่ใช่ feel แบบ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็น
สดใสขนาดนั้น
feel ที่แบบเหมือนอบอุ่นใจอืมน่าจะใช้คำนี้มากกว่าเนาะ
ใช่ประมาณนั้น ค่ะยังไงก็ฝากปั่นวิวให้หนุ่มๆ เอ บี ซี กันด้วยนะคะ
แล้วถ้าความหมายมันตรงไม่ตรงหรืออะไรสามารถมา discuss กันได้นะ
ใช่ แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะจ๊ะ
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน
A B หก
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณาคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย ท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
A B หก
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับ ชม
A B หก
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้
ในนามของสายการบินแอร์หาทำ
แอร์หาทำ
ขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
ขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะ ใครติดขัดตะกี้
ขอบคุณขอบคุณ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ไปเลยค่ะ
อันยอง
อันนี้ก็จะโอ
<laughs>